สร้างกับว่าตั้งไว้ให้ตรงๆนะเดี๋ยวนี้ท่อกระไรเนาะว่าตั้งไว้ให้มันนั่นนี่นะเดี๋ยวนี้โอ้ยเนาะอ่ามันแตกคือสิไปอยากอายคนหมอคือถังสิ กลับรับอ่า ท่อตะวันออกนี่ มีแต่เราพี่น้องแข็งแข็งดีท่อภาคตะวันออก ดำปื้อๆอยู่บางแน่เขารอมันนะ ใจเย็นใจเย็น เย็นใจเย็น สร้างอย่าออกไกลๆได้สร้างอ่ะสร้างไปนั่งอยู่ห่มบุญไป สร้าง สร้างไปนั่งอยู่ห่มบุญนะแล้วที่จัดการให้ดอกไม่ยากดอกทั้งนี้ เอาดินลงก่อนแม่ หามันเลื่อน